คนให้ฟัง พระพุทธเจ้าว่าเป็นเกิด มาเกิดเป็นหมาแล้ว ก็ยังมาว่าให้เราอีก สงสัยเสียใจตรงนั้น เขาไม่ยอม เขาไม่ยอม เขาไปหาพระพุทธเจ้าก็ ว่าดูถูกพ่อเขา ถ้าอย่างนั้นก็ให้พิสูจน์สิ เวลาหมามันชวนจะหลับ เคอมันจะหลับ ไปกระซิบที่หูว่าพ่อ ไหเงินไหคำนั้นเอาไว้ที่ไหน เพราะว่าพ่อตายแล้ว ไม่เห็นเลย ก็ให้ไปบอกหน่อย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไป คด ลูกชายก็เอาจอบไปขุด ก็เจอจริงๆ คืนที่สองทำอีก พ่อ ถาดทองคำนั้น พ่อตายแล้วไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่า เอาไปไว้ที่ไหน ให้ไปบอกด้วยนะ ก็ไปบอก ไปคดที่ ต้นไม้ใหญ่ ไปขุดก็เจอจริงๆ ก็ยอมรับโอ้ ไม่ใช่เกิดขึ้นมาแล้วเป็น มนุษย์เรื่อยไปไม่ใช่นะ เดรัจฉานโยนิ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าไม่ทำความดีแล้ว ตายจากโลกนี้ไปวันไหน ก็ไป สู่ทุคติ เดรัจฉานโยนิ ไปตกนรกเป็นเปรต เป็นอสุรกาย นี่แหละ อบายภูมิ ท่านจึงให้สั่งสมบุญ ถ้าไม่ทำบุญให้ทานแล้ว ไม่ฝากกรรมทรัพย์ไว้ในพุทธศาสนาแล้ว ไม่ทำความดีแล้วเสียชาติเกิด ทำไม คนเหมือนหมา น่าอัศจรรย์ ทำไมเกิดขึ้นมาแล้วขาดทุนแล้ว เกิดขึ้นมาทั้งทีทำความดีไม่ได้ เสียชาติเกิด เราจึงก้าวเข้ามา หาความบริสุทธิ์คือศีล ประพฤติพรหมจรรย์เนกขัมมะ มีปัญญา รู้จักสิ่งที่ควรละควรบำเพ็ญ ละบาปแล้ว อย่าอยู่เฉยๆนะ ต้องบำเพ็ญบุญ หัวใจหลักพุทธศาสนา การไม่ทำบาปทั้งปวงดี แต่ว่าอย่าอยู่เฉยๆนะ กุศลสูปสัมปทา การทำบุญทำกุศลให้ถึงพร้อม ท่านให้เราทำบุญนะ ถ้าเราไม่ทำบุญจะเอาบุญมาจากที่ไหนล่ะ บุญไม่เกิด ฝึกฝนอบรมได้ยินได้ฟังธรรมะ เกิดปัญญา รู้จักสิ่งที่ควรละควรบำเพ็ญ รู้จักสิ่งไหนเราจะเอา สิ่งไหนเราจะทิ้ง ของอยู่ในโลกนี้ อันที่จริงแล้วมันเป็นของว่าง เป็นของเปล่า แล้วก็เป็นของศูนย์ ไม่มีใครเป็นเจ้าโลกนะ ตายไปหลายคนแล้ว โลกอันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีใครเอาไปด้วย มีแต่บุญเท่านั้นแหละ จะนำพา ปุญญานิปโรกัสสมิงปฏิทาโหติปานินันติ บุญเท่านั้นแหละ จะนำพา ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ก็อาศัยปัญญา รู้จัก แยกแยะ รู้จักแบ่งสรรปันส่วน เรามีของรู้จักใช้นะ ถ้าไม่รู้จักใช้เดี๋ยวก็ตายจากมันไป คนโน้นมีไม่รู้ว่ากี่ล้าน ถ้าไม่ใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เดี๋ยวก็ตายจากไป จะไม่มีความหมาย ดังนั้นเราจึงรู้จัก การละ รู้จักการบำเพ็ญ เอาปัญญามาสอนใจ ไม่หลงโลก ไม่หลงสังขาร เป็นผู้มีปัญญา ขยันหมั่นเพียร ทำความดี ถ้าเกียจคร้านอยู่เป็นทุกข์ ถ้าขยันหมั่นเพียร สั่งสม บุญของเราไม่มาก แต่ว่าสั่งสม บุญนำสุขมาให้ เราสั่งสม เป็นผู้มีขันติ ทำไม เป็นตบะของผู้ภาคเพียร เป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ เป็นธรรมเครื่องเผากิเลส สัจจะความจริงใจประพฤติสิ่งใดให้ได้จริง อธิฐานบารมี เกิดขึ้นมาชาตินี้ จะยากหรือง่ายรวยหรือจนสุขหรือทุกข์ ก็ขอให้ได้ทำบุญ คือกำไรชีวิต ความพอใจในการทำความดี พอใจในการทำบุญ เป็นผู้มีเมตตา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทำไมเราจึงเพิ่มเติมบุญสั่งสมบุญ เราเป็นคนไม่พอนะ เราเป็นคนไม่พอ ทุกคนไม่พอ โลกอันนี้ ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม มันไม่อิ่ม มันไม่พอ มันพร่องอยู่เป็นนิจ โลกอันนี้ ตักน้ำใส่ตะกร้า มันจะเต็มไหมล่ะ ทะเลไม่เคยอิ่มน้ำ ไฟไม่เคยอิ่มเชื้อ เราเป็นคนไม่พอนะ อะไรไม่พอบุญ บุญของเรายังไม่พอ ถ้าบุญของเราพอ เหมือนกับพระอรหันต์นะ ได้เป็นพระอรหันต์ บุญของท่านพอแล้ว เต็มแล้ว อุเบกขา วางใจเป็นกลาง ไม่หลงโลก ไม่หลงสังขาร เราก็เหมือนกัน ฝึกฝนอบรมและเรียนด้วยความแล้วเกิดปัญญา เห็นด้วยปัญญา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ เห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวง มันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่ของใครนะ ขนาดร่างกายของเรา พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง ก็ไม่เที่ยงจริงๆนั่นเองนะ ก่อนจะลุก เดินไปก็เซหน้าเซหลังแล้ว เมื่อก่อนโอ้ยวิ่ง เก่งมาก แต่เดี๋ยวนี้ แข่งกับเหล็กไม่ได้แล้ว เหล็กมันวิ่งเร็วกว่า นี่แหละ มันไม่เที่ยง สูงแล้วก็ต่ำ ดำแล้วก็ขาว ยาวแล้วก็สั้น มั่นแล้วก็คลอน อะไรล่ะ เขามาทีหลังเขาไปก่อนแล้ว มั่นแล้วคลอน ก็ฟัน นี่แหละ สูงต่ำ ทำไม หลังค่อม ดำขาว ผมมันดำสนิท แต่ว่ามันขาว ผมหงอกบอกว่าตัวแก่แล้ว นั่นแหละ อย่าเอาสั้นสายตา มองเห็นไกล แต่เดี๋ยวนี้ มันสายตาสั้น ไปมองดูลูกหลานเขาร้องไห้ ทำไมเขาจึงร้องไห้ ไปหยีหน้าหยีตาใส่เขา เขาก็กลัวแล้วสิ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันก็ไม่เห็น นี่แหละ สังขารมันไม่เที่ยง เราจึงเพิ่มเติมบุญสั่งสมบุญ มีของรู้จักใช้ ทำไม เพื่อปากเพื่อท้อง ทุกข์ก็ปากยากก็ท้อง ผลเข้าใส่ ไม่เต็ม ไม่ได้ เหมือนกับทิ้งเราหิวเลยนะ ถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็มปาก ถ้าขาดความเมตตาผิดกันเถียงกันทะเลาะวิวาทกัน เหมือนกับงูเห่างูสา ถึงจะรักกันมากสามีภรรยา ถ้าไม่ไว้ใจกันก็ นอนเสื่อเหมือนกับนอนหนาม เกิดสงครามในใจ นอนร้องไห้ทั้งคืน ทำไมกลัวจะมีกิ๊ก ก็เลยทุกข์ นั่นแหละ ท่านอยากให้ซื่อสัตย์สุจริตปิดปากงูเห่า ส่วนที่สามใช้หนี้เก่า รู้ตัวว่าไหมเรามีหนี้ หนี้อะไรเหรอ ก็หนี้บุญคุณพ่อแม่ เหมือนกับเจ้าภาพ ทำบุญกฐิน แต่ละเจ้าภาพ เป็นคนดีเป็นคนบุญ ไม่ทำให้พ่อแม่อกหักผิดหวังในตัวเรา พ่อแม่รักลูกมากที่สุด แก้วตาดวงใจสายเลือด รักลูกเหมือนดวงตา แต่ว่าพ่อแม่ เหนื่อยยากลำบากไม่ว่า เพื่อลูก ฝากความหวังไว้กับลูก ขอให้ลูกเป็นคนดี เชิดหน้าชูตาดำรงวงศ์ตระกูล ขอให้ลูกเป็นคนบุญ ไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่ เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ก็ทำบุญอุทิศให้ท่าน เหมือนกับเรา ทุกคนมีหนี้ ใช้หนี้เก่า ก็หนี้บุญคุณพ่อแม่ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ เราก็ไม่ได้เกิด ไม่มีวันนี้ เรามีวันนี้เพราะพระคุณของพ่อแม่นะ กราบไหว้บูชาเทิดทูน บูชาพระคุณของพ่อแม่ สำนึก ก่อนจะนอนแต่ละคืนนั้น แต่ละเรากราบคุณคุณพ่อแม่ก่อน คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ สำนึกบุญคุณ เราไม่ลืมบุญคุณ เราให้ส่วนบุญ ถือว่าใช้หนี้เก่า ท่านได้รับส่วนบุญจากเราแล้ว ไม่อกหัก ไม่ผิดหวัง เราให้ส่วนบุญใช้หนี้เก่า เราก็สบาย ผู้ได้รับส่วนบุญก็สบาย บุญเป็นชื่อของความสุข ให้ความสุขแก่ท่าน สุขนั้นถึงตน ทำไมจึงทำบุญอุทิศให้ ทำไมจึงไม่ทำบาปอุทิศให้ บุญเป็นของหอม สบ ปเป็นของเหม็น แล้วคนหนึ่งเขา ห่อข้าวมาให้เรา เราจะดีใจไหม แล้วลูกคนหนึ่ง เขาห่อขี้มาให้เรา เราจะเอาไหมล่ะ บาปก็เหมือนกัน มันเหม็น มันทุกข์ ท่านจึงให้ ท่านล่วงลับไปแล้ว ให้ทำบุญอุทิศให้ท่าน ท่านไม่อกหักไม่ผิดหวัง ก็ให้ศีลให้พรเราอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้น เจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ฉะนั้นเรื่องบุญนั้นเป็นสิ่งที่ เหลือวิสัย ของพวกเราทุกคน วิสัยของพระพุทธเจ้า วิสัยของโลก วิสัยของพราหมณ์ วิสัยของบาปกรรมบุญกรรม ถ้าไม่สำเร็จประโยชน์ ท่านจะให้ทำบุญอุทิศให้ทำไม เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ให้ทำบุญอุทิศให้ท่าน ต้องทำเสียก่อนนะ เหมือนกับเรามีเงิน ใช้หนี้ ถ้าเราไม่มีเงินเอาอะไรไปใช้หนี้นะ บุญก็เหมือนกัน เราทำแล้ว แปรสภาพให้เป็นอาหารทิพย์ บุญมันเป็นของทิพย์ เราก็ให้ นั่นแหละจึงเป็นประโยชน์ ทั้งผู้เป็น เป็นประโยชน์ แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วและฉันนั้น ทานอุทิศ ทานอุทิศ แล้วก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานให้ส่วนบุญนะ ถ้าเราทำทุกวันตักบาตรทุกวันแต่ไม่เคยคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ ไม่เคยอุทิศส่วนบุญ พวกนั้น อยากจะได้บุญอยู่แต่ไม่ได้นะ เขาไม่ให้ เขาทำทุกวัน เขาก็ทำเอาเขา เขาไม่เคยให้เรา การได้ยินได้ฟังสำคัญนะ ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญ ขอให้พ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่จากไป ให้มีส่วนแห่งบุญ ให้อนุโมทนาในส่วนบุญ ถ้ายังตรง เหมือนบุรุษไปรษณีย์นะ ถ้าไม่มีใครรับก็ตีกลับ บุญก็เหมือนกัน ทำดีก็ไม่ทำ ทานดีก็ไม่ทาน กันดีกว่าแก้ ให้ดีกว่า นั่นแหละ ถ้าพ่อแม่เราไม่ต้องการไม่รอคอยแล้ว ไปสู่สุคติแล้ว ก็ตีกลับมาหาเราเหมือนเดิม แต่ถึงขนาดเทวดา ก็อาศัยบุญนะ เทวดาฟรี ทำบุญให้แก่เทพให้แก่เทวดา เพิ่มเติมบุญ เทวดาหมดบุญก็ มาเกิดเหมือนเดิมนั่นแหละ ฉะนั้นเราจึงให้ส่วนบุญอธิษฐาน ถ้าพ่อของเราชื่ออย่างนั้นแม่ของเราชื่ออย่างนี้นามสกุลอย่างนี้ เหมือนบุรุษไปรษณีย์เลยนะยืนตรงเลย ทำไมนั่งอยู่ร่วมกันเต็มศาลาอยู่ แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งมาเรียกชื่อของเรา เรารู้นะ ถ้าเรียกชื่อของเรา ก็เหลียวหน้าแลหลังแล้วใครเรียกเนาะชื่อของเรานะ นี่แหละ บุญก็เหมือนกัน เราออกชื่อนามสกุล ผู้จากไป นั่นแหละยืนตรงเลย บุญของเรายังไม่มากจะให้ทั่วโลกเหมือนพุทธเจ้าไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าเมตตาจิตคิดในสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขทุกทั่วหน้า ท่านสั่งสมบารมีโพธิสัตว์ แต่พวกเรานี้ให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้อง ขอให้บอกชื่อนามสกุล กิจผลปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จ ขอความดีทั้งปวงจงบริบูรณ์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว ชีวิตของเราไม่ลืมบุญคุณ พ่อแม่ผู้ย่าตายายผู้มีพระคุณนั้น ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับพระจันทร์วันเพ็ญ เย็นตาแล้วก็เย็นใจ เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี กำไรชีวิตก็คือบุญ เพราะเรามาด้วยบุญอยู่ด้วยบุญ ผลสุดท้ายก็จะจากโลกนี้ไป ก็จะไปด้วยบุญ เป็นสิ่งที่นำพา เป็นที่อาศัย น้อมนึกระลึกถึง ท่านเรียกว่าจาคานุสติ ระลึกถึงทานที่บริจาคแล้ว ศีลานุสติ ระลึกถึงศีลที่เรารักษาแล้วมีแล้ว สัพพคถา ย่อมไปสู่สุคติ ดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเพิ่มเติมบุญ ทุกคนมีเจตนาทำความดีเป็นบุญกันหมดทุกคน ไม่ขาดตกบกพร่อง เหมือนกับลมหายใจ เราหายออกกันหมดทุกคน แต่ลมมันไม่หมดนะ บุญก็เหมือนกัน มันเป็นนาม ไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่รูป แต่ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วก็แผ่เมตตาตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้อง ผู้จากไปให้มีส่วนแห่งบุญ ตลอดถึงรุกขเทพ อากาศเทพ ภูมิเทพ ให้มีส่วนแห่งบุญด้วยนะ วัดนี้ก็สำคัญนะ เพิ่มเติมนิดหน่อย ทำไม หลวงปู่พิมพ์ เป็นเจ้าอาวาส เมื่อก่อน เมื่อท่าน มรณภาพแล้ว ก็เอาอัฐิ ใส่ ให้ไว้ก็ เอาไปฝังไว้ร่มต้นโพใหญ่ เขามา เอาหวย เขามาขอหวย ลอยแพเลยนะ ลอยแพเลย เมื่อก่อน มันไม่มีเครื่อง มันต้องทำ ขนาดหมอลำ เปิดเครื่องทางไฟเข้าไปใต้ต้นโพ เครื่องไม่ติดเลย หมอลำไม่ได้รำเลย ถ้าย้ายไปที่อื่น เครื่องติด สำคัญมาก นี่แหละ เมื่อก่อน นี่แหละ ถ้าไม่ใช่ญาติ มาอยู่ ก็เป็นคน พิการ ขาลอย เดินไม่ได้นะ หลายคนนะ ทำผิดอะไรก็ไม่รู้ แพลอย ศรัทธาลอย โอ้ยหลายคน แต่ถ้าทำถูก ก็ไม่มีปัญหา นี่แหละ ภูมิเทพ ฉะนั้นเราจึงอุทิศส่วนบุญ แล้วปีนั้นก็ เอามา บังสุกุลสักนิจาบังสุกุล ก็สร้างเจดีย์ให้ตรงนั้น ก็เลย สบาย ท่านได้ส่วนบุญ ฉะนั้นวันนี้เราทำบุญ ก็ ขอให้ท่านมีส่วนแห่งบุญด้วย ผู้ให้ ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ ต่อไปตั้งใจรับพร ขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน โดยกันเอาต่อวัดยะถา อันนี้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปนาระโส ยะถา มณิโช ติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพ
พะโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภาลัง
กาเลนะสันติสปัญญาวทัญโยวิธมัสสรา
กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ วิปัสสนามนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินา เย กัสสะอนุโมทันติวยาวัจจังกโรติวา นาเตนะทักขินาโอนาเตติปุญญาสาวาคิโน ตัสมาภะเทอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหาปรัง ปุญญาติปะกโรกัสมิงปฏิทาโหนติวานินันติ
อาคโตเยปัสสนานัง
อาคาธรรมวิชานาตัง อาเกพุเทปัสสนานังทักขิเนยอนุตตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราหุปัสเมสุเก อาเกสังเกปัสสนานังปุญญเกเตอนุตตเร อากาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญังปวัตติ อาคังอายุจะวันโนชายโสกิติสุขังพลัง อากาสะทาตาเมธาวีอากาธรรมสมาหิโต เทวพุทโธมนุสโสวะอากาปะโตปโมตติ
อายุ โท ภะระโท ทีโน
วัณณโตปฏิปานาโต สุขัสสะทากาเมธาวีสุขันโสอาธิปัสสติ
สุขันโสอธิคาสติ
อายุงทัตวาปรังวานังสุขันจะปฏิปานาโต
ปะรังวนังสุขันจะปฏิปา โต
ทีฆายุยาสวาโหติยาทายาตุปปัสสติติ
ภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
นิมนต์พระไปถวาย แล้วก็เข้าไป แล้ว เข้าไปในป่า <coughs> ก็เข้าไปในป่าลก